สวัสดีนะคะทุกคนจะได้รับสู่ช่องเดวานทีวีวันนี้เรามาอยู่กับอัปเดตของสวนค่ะโอ้ยบักบักบักทุกคนบักทุกคนทุกคนเห็นเขาไหมเฮ้ยมันเป็นแบบเนาะทุกคนชอบไหมชอบไหมทุกคนแบบอันนี้เพิ่งมาอาบน้ำเลยโอ้โหท้าประลองกันจริงๆเลยพวกอาจจะเล่นเป็นรถอิตาเลียนอิตาเลียนค่ะอิตาเลียนอิตาเลียน ทุกคนเราซื้อแบบนี้เลย เฮ้ยตัวดีเซลตัวดีเซล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งดี ทุกคนคะนี่เจ๋งดีนะอ่าฮะ แจนเดล เจอกับแจนนี่ ทุกคนแต่อันนี้จริงนะคะจริงๆโอ้โหดีเจนี่มาอีก ไม่จบเนาะไอดีเจ เออทุกคน สำหรับใครใครที่ ใครที่อยู่ในอีกหรือของของอิตาเลียนเบลลอสก็บอกด้วยนะคะทุกคนอ๋ออิตาเลียนเบลลอสเป็นไงก็บอกมาด้วยนะคะแต่ของสวนดุดูฮับลงแบบนี้ ทุกคนคะ อันดับแรก วัดคนที่ค่ะก็ทุกคนอ๋อช่วยแล้ว ทุกคนค่ะ จะได้เปลี่ยนกันแน่นอนเพราะเปลี่ยนไอ้ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมของอันนี้แต่ก็เปลี่ยนอันนี้เป็นไอ้ ไอ้ตัว ของตัวนั้นอ่ะแล้วก็เปลี่ยนสลับกันนะทุกคนเอาตัวนี้สลับกันก็ได้ ตรงนี้จะเป็น ภาษาไม่ใช่สาธารณะนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วก็สวนฟาร์มไม่ใช่สาฟาร์มทุกคนแต่อันนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่สาฟาร์มนะทุกคนน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสู่สวนที่คือคนเล่น แต่งเพลงแบบนี้ เขาสร้างไว้นะทุกคน ก็ที่ต้องลองนะทุกคน มันภาพเหมือนกันนะทุกคนเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ ข้างน่าเลย ถ้าเลเซอร์แดงอะส่วนอันนี้เป็นเลเซอร์เขียวทำลายล้างทำลายล้าง เออและคุณทุกคนและคุณ บินได้ด้วยเหรอคะ ถามก่อนนะทุกคน และคุณบินได้ได้ไงคะ และคุณบินได้ค่ะทุกคน เห็นเฮลิคอปเตอร์เหมือน ที่ว่าเหมือนเลยนะคะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยและคุณค่ะเออเออเออนี่ไงและคุณและคุณบินได้ เออ โอ้ แล้วแบบทุกคนเฮ้ย เลเซอร์เออทุกคนเลเซอร์เอออืมทุกคนเคยดูเขาเคยไหม ดูไปค่ะ เฮ้ยนี่ไงสัญลักษณ์ของเรา เออก็คือว่าอย่างนี้ให้ เจอได้ เดี๋ยวว่าเอ๊ะจะแรงแต่แต่ว่ามันเหมือน เดี๋ยวไม่รู้ อ่า อืมแกล้งแบบเฮ้ยทุกคนทุกคนดูดิก็เหมือนเลยเฮ้ย อาจจะเป็นแค่ภาษาไทยกันนะ มามามาต่อสู้ยอมไม่สู้ ขอร้องสวนไม่อยากเลย อีหน้าหน้าเบือทุกคนอีหน้าเบือ เออหน้าดีมากขอหน่อยได้ไหม พี่เซเน่หน่อยได้เปล่าไม่ใช่ตัวที่มันขโมยของคนอื่นได้สักตัวหนึ่งได้ปะ พอดี เขาไปของกินยาทุกคนเฮ้ย มี เดิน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  ทุกคน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวยมาก เจนเดียวอะไรแรกเจนเดียวไม่ใช่ถั่ว ถั่วหัวโล้นใครอยากเป็นถั่วหัวโล้นก็ เอ่อไปหาไปหาเอานะทุกคนก็ห้ามตีนะแบบ แต่มี ไอ้ แมงมุม เฮ้ย เจออะไร แต่อันนี้ไม่ใช่น่าจะอัปเดตนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นเอ่อลุงแต่งเจอกล้อง คน เอ่อทุกคนอย่าตกใจเองนะคะทุกคน มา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 ต่อสู้กันทุกคน ที่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเจ็ดวันใช่ไหมทุกคนเจ็ดวันเจ็ดวันทุกคน อันนี้จะมาปลูกสวนแล้วนะทุกคน อย่าลืมไปดู อี พี ก่อนที่ปลูกสวนอัปเดตแล้วนะทุกคนก็ก็ไม่ได้อัพทุกรอบนะคะแต่ว่าไปดูที่ปั๊บได้เลยจะเป็น cutscene ล้วนนะโอ้ cutscene ล้วนนะคะทุกคน เป็น cutscene ล้วนแล้วก็ เออ ให้คนดูเนี่ยคุณก็ไปหาดูได้นะคะ วีต้าหรืออะไรอ่ะ ทุกคนคะคืออะไร เฮ้ยทุกคน อะไรเนี่ย ทุกคน ใครก็ได้ช่วยด้วย เออไม่ใช่ โอ้ทุกคนช่วยด้วยค่ะ รับคะแนนจากการโดนล่วงเหรอ ไอ้ทุกคนคะ อยากให้เจ้าของคนเดิมของปลูกสวนกลับมาไหมคะทุกคนก็อยากกลับมากดไลค์นะคะทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวบอกวิธีกลับมาไหมก็เหมือนกับไอ้ map อื่นนะคะทุกคน map อื่นที่เป็นเจ้าของที่ไม่ใช่เกมเดียว แต่แบบวิ่งปุ๊บฟาดอย่าอย่าโดนไอ้ ปลูกสวนชนะต้องชนะ ใช่ไหมคะ อ่าลุงสวนอย่าอย่าถอยนี่ อย่าถอยพี่สวน อันดับแรก จะซื้อขายอะไรได้ไหมทุกคนคือตอนตอนนี้มันไม่มีการซื้อขายแล้วทุกคน โอ้ โอ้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  ทุกคนคะเรามาดู ว้าว สวยนะ ดูมาแค่ ดูมันจะซื้อขายดู ก็มี เพื่อน เพื่อนหนึ่ง สอง เพื่อนสองเพื่อนสาม โลกี้นี่ใช้ได้ทุกคน ทุกคน ไฟแดงไฟเขียว ทุกคนคะทุกคนไอคลิปล่าสุดอาจจะไม่เห็นว่าจตุรัสนี้นะคะหรือ ไม่มีไอ้ย่างไฟหรือไม่มีเป็ดก็ตาตัวนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้มัน ไม่อัปเดตนานตอนนี้ไม่อัปเดตมูนั่นเองค่ะทุกคนก็อาจจะได้ ก็โอเคอัปเดตได้อัปเดต ทุกคนคะมันจะได้ไปไหนคะทุกคนเฮ้ยใครชื่อโกตัว ทุกคนทุกคนสู้สู้สู้โลตัสสู้ มีคนสู้ดิ หน้าอะไรคุณอะไรเฮ้ยหลุมดำดีจัง หลุมดำเจ๋งหลุมดำ แต่นี่คุณไม่ชนะแน่นอนเพราะว่าฉันเป็นหลุมดำ ไอเจมี่ เฮ้ยอยู่ไปติดฉันไม่ได้ โอ้น่าจะมีเจ็บ เอาเล่นทุกคนผมได้มาสุด ทุกคนถ้าแซมมี่ไม่มีนมก็แล้วก็ไม่ถึงเกมนี้มาก็ สนุกนะทุกคน เกมพัฒนาสวยมากเลยคุณพ่อ ก็สนุกเลยจังให้ไปเจอเลยมาทุกคนอ่าคอนเทนต์ ขี่รถจากนี้ไอ้นี่ผู้ ผู้ผู้นำเพลงประจำตระกูล เฮ้ยทุกคนเย้ดุมดำผ่านแล้ว เหลือแค่ เดี๋ยวมันก็ หัวหน้าสายวิชาการ และ อะไร ได้จะได้ของครับทุกคนค่ะก่อนไม่ใช่ไหม เออ ข้อที่แรกข้อสองเลือกข้อสองครับ โอ้ น่าจะยาใช่ไหมเฮ้ยแซมมี่พูดอะไรเนี่ยแซมมี่ยา แซมมี่ยา เขาคือ อืมเออ ฮัลโหลโอโน จอง จอง ทุกคน ปูสวนจะชนะไหมคะทุกคน ถ้าปูสวนไม่ชนะก็คือ เราอาจจะโอกาส หมดเล่นปูสวนแล้วนะทุกคนโอ้โห นี่คือถูกยึดปูสวนนี้บ้างนะทุกคน เฮ้ยหวัดดีไอไอเขียวแสนรักของเราเลย part อะไรทุกคนนี่ไง part เฮ้ยทุกคน ทุกคน part นี้ part ลืมปิดเหรอ part แสดงว่า อาทิตย์เด่นรถต่อไปจะเดินมาทางนี้สินะ part ทุกคน cutscene มาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยทุกคน cutscene cutscene เหยียบย่ำ cutscene cutscene คืออะไรคะ cutscene ว้าว cutscene ค่ะทุกคนมามาดู cutscene กัน โอ้โหแต่เฮ้ย ตัวเราตัวเพื่อนตัวแม่ตัวมัม ช่วยกันหน่อย ช่วยกันอย่าเหยียบอย่าเหยียบเหมือนในไอ้ไอ้ที่เป็นเดลหน่อยดิอย่าอย่าอย่านะ อย่านะ อย่า อย่าโดนเหยียบ เอาเลยปลูกสวนอย่า ทุกคนแล้วเรายืนอยู่ตรงพาตรงเนี้ย ยังง ยังมีหน้ามา คนหน้าดูนะทุกคน มาต่อไปมาดูแซมมี่เหมือนเดิมเอาแซมมี่จะเท่าเดิมเอา เอา เอา แล้วเมื่อกี้อะไรแซมมี่ไรผล เราจะไม่รู้นะคะว่าใครชนะนะคะทุกคน เฮ้ยทุกคนอะไรเหรอแซมมี่งัดอาวุธลับนะคะทุกคน เฮ้ย แซมมี่โดนเหรอคะทุกคนโอ้ เย้ทุกคน เย้ ทุกคนเย้ อ่าไม่น่าเย่หรอกเหนื่อยจะตาย เย้ แต่ก็ยังมีหน้ามาเย่นะทุกคนทุกคน แต่มีหน้ามาเย่ตรงไหนตอนนี้ จนดิเจโจนี่ ชนะยังอ่ะ โอเค ชนะจริงบอลเราต้องไปดูที่รีสอร์ทค่ะทุกคน มาเดี๋ยวโอ้โห ต้องเปลี่ยนร่างเดิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนตัวนี้ต้องเปลี่ยน ถ้าตัวนี้หายเมื่อไหร่นะคะทุกคนต้องเปลี่ยนทันทีนะคะทุกคนไม่งั้นเราเสีย เสียจริงนะคะทุกคนอันนี้เสียจริงเสียจังไม่เคยบอกนะ เออ ทุกคนค่ะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนคะ เราได้อันนี้มาแล้วค่ะทุกคน เย้ ตีเลยพีตีเลยตีตีต่อตีต่อตีต่อ ลูกพีช <laughs> ข้อแรกนะคะทุกคนตรงนี้มันน่ารำคาญนิดนึง ก็ออกไป ที่กองน้อยใช่ไหม กินบินอะ คนเหลืออีกเหรอคะ ก็มีตัวอีกสองตัวนะ แบกอัพอันนี้แบกอัพค่ะ โอเค ตัวนี้จะเบลนะทุกคน ก็แบกตัวนี้อัพได้ ตัวสามารถการนะแต่ว่าเราก็ต้องเอาออกนะ เนี่ย ตัวเก่งเท่านั้นไอตัวเนี้ย ทุกคนค่ะเราต้องไปตาม เอ่อโก คือต้นอะไรคะทุกคนอันเนี้ย เฮ้ยทุกคน ขาเราต้องปลูกในที่โล่งแล้วค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ แต่ข้อแรก ที่โลกฉันไม่มีนะคะ ฉันจะปลูกยังไงคะ <laughs> อันนี้ข้อแรกนะคะกฎข้อแรกของตัวหนูเอง ข้อที่สองคือมันเต็มไปด้วยผลไม้ <laughs> จะปลูกไงดีคะทุกคน อ่า หาที่ปลูกเออ ทุกคนขาได้เวลา เออ ปักมาร์คเตอร์สติ๊กเกอร์ไปดูนะคะ เออ ฮะ ไม่ฟังโอเค ทุกคนคะก็มาอันนี้ เดี๋ยวเอาแค่นี้พอทุกคนมาเอาแค่นี้พอแล้วก็เอาไปดูกัน เย้ทุกคนจะสวยชนะไหมไปดูที่ลูกค้าได้ทุกคน อย่างน้อยแล้วก็จบกินบรี
Bean or leave.
เฮ้ย เจ๋งนะทุกคนนี่ก็ได้ตั้งนานเลยทุกคนค่ะ ข้อแรกคือ อันนี้ยังไม่หายทุกคนเราก็ต้องรอดูต่อไป ตอนนี้อีเวนต์จบยังคะ ทุกคนค่ะบ๊ายบายกันแค่นี้นะคะบ๊ายบายอาจจะมีเสียงพ่อเสียงแม่บ้างนะคะช่วงนี้ เริ่มง่วงนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ